ค่ะไหว้พระกันนะคะ ไหว้พระกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เชิญนั่งค่ะ
อาจาริยาเมโหติโหหิ ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ภาษาที่เกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเล่าเรียนศึกษาด้วยความเลื่อมใสเถิด
อามะโหติ เจ้าค่ะท่านผู้เจริญ
สาธุให้มีปัญญาทรงจำทุกท่านนะคะ วันที่ 8 เดือนมกราคม 2564 วันนี้มาเรียนเรื่องเจตสิกกันต่อนะคะปริเฉทที่2นะคะเจตสิกอะ แต่วันนี้จะเรียนรู้เพิ่มเติมจากการเรียนชื่อของเขาอะนะคะ ก่อนที่จะเรียนชื่อของเขามาท่องพระบาลีกันหน่อยค่ะเพื่อความทรงจำที่ดี เอาไว้เป็นเหตุเป็นปัจจัยภายภาคหน้า พระบาลีในเอกสารนะคะ สัมมาสัมพุทธมะตุลังสะสัทธัมมะคานุตตมังอภิวาทิยภาสิบสังอภิธรรมัตถสังฆหัง ตัทธวุตตาภิธรรมัตถาจตุทาปรมัตถโต จิตตังเจตสิกังรูปังนิพพานะมิติสัพพทา อัฏฐทาโลภะมูลานิโทสะมูลานิจตวิทา โมหะมูลานิจเวติ ทวาทัสสากุศลาสิยุงสัตตากุศลปากานิปุญญาปากานิอัฏฐทา กริยจิตตานิตินิติ อัฏฐารสะอเหตุกา ปาปาเหตุกมุตตานิโสภนานิติวุจเร เอกุณสัตถิจิตตานิอเถกะนะอุติปิวา เวทนายานาสังขารา เพเทนะจตุวีสติสเหตุกามาวจระปุญญาปากากริยามตา กาเมเตวีสปากานิปุญญาปุญญานิวีสติ เอกาทัสสกริยาเจติจตุปัญญาสสัพพทา ปัญจทาชานะเพเทนะ รูปาวจระมานะสัง ปุญญาปากากริยาเพทา ตังปัญจทัสทาภเว อาลัมพนัปปเพเทนะ จตุทารุปมานะสัง ปุญญาปากากริยาเพทา ปุณตวาทัสทาทิตัง จตุมัคคัปปเพเทนะจตุทากุสลังตถา ปากังตัสสะภลตาติ อัฏฐทานุตรังมะตังกวาทัสสากุสลาเนวังกุสลาเนกวีสติ ฉัตติงเสวาวิปากานิกริยจิตตานิวีสติ จตุปัญญาสทากาเม รูเปปันนรสีระเย จิตตานิทวาทัสสารุเป อัฏฐทานุตเรปถา อิทธเมกุณนาวุติ ปะเพทังปนะมานะสัง เอกวีสะสตังวาทา วิภัชชันติวิจักขณา ชานังคะเพ ขออภัยค่ะชานังคะโยคะเพเทนะ กะตเวเกกันตุปัญจทา วุจจตานุตตรังจิตตังจิต
ตาลี
จัดขออภัยค่ะขออภัย ขอหมายเลข14อีกรอบหนึ่งนะคะ ชานังคาโยคะเพเทนะ กะตเวเกกันตุปัญจทา วุจจตานุตรังจิตตังจตาลิสวิทันติจา ยะถาจะรูปาวจรัง หยหาตานุตตรังตถา ปะทมาธิชานะเพเท อารุปัญจาปิปัญจเม เอกาทัสวิทังตัสมา ปะทมาธิกมิริตัง ชานะเมเกกมันเตตุ เตวิสติวิทังภเว สัตตติงสวิทังปุญญัง วิปัญญาสวิทังตถา ปากามิจจาหุจิตตานิ เอกวิสสตังพุทธา เอกุปาทานิโรธาจา เอกาลัมพนาวัตถุกา เจโตยุตตาวิปัญญาสา ธัมมาเจตสิกามตา เตระสัญญาสมานาจา จุทธสากุศลาตถา โสภนาปัญจวีสาติ วิปัญญาสะปวุจเร เตสังจิตตาวิยุตตานัง ยะถาโยคะมิโตปรัง จิตตุปาเทสุปัจเจกังสัมปโยโคปวุจติ สัตตะสัพ ขออภัยค่ะสัตตะสัพพัทธยุชชันติ ยะถาโยคังปกินนกา จุทัสสากุสเลสเววะ โสภเนสเววะโสภนา ชะสัตถิปัญจปัญญาสะ เอกาทัสสะจะโสละสะ สัตตติวิสติเจวะ ปกินนากวิวัชชิตา ปัญจปัญญาสะ ชะสัตถิ ทะสัตตติติสัตตติ เอกปัญญาสะเจกุณา สัตตติสปกินนกา สัพพาปุญเยสุจัตตารโร โลภะมูเลตโยคตา โทสะมูเลสุจัตตารโร สะสังขาเรดวยังตถา วิจิกิจฉาวิจิกิจฉา จิตเตจาติจตุทัสสะตวาทัสสากุสเสเววะ